มิราเหล็ก จิตวิทยาของความธรรมดา บทที่ 1 ลิซ่าชงกาแฟหน่อยงามหลักของสำนักงานที่สั่งซื้อโดยไม่ต้องสละตาของเธอปิดจอภาพ และฉันสลาโปรแกรมเมอร์ที่ทำงานในแผนกของพวกเขาวันนี้ทันทีที่เพิ่ม ใครต้องการกาแฟเพิ่มลิซ่าถามเสียงดังมือหลายคนถูกยกขึ้นในการตอบสนองแต่ไม่มีเพื่อนร่วมงานยกหัวของพวกเขาหรือมองไปที่หกยักหน้าลิซ่าไปที่เครื่องชงกาแฟ ไม่มีใครอยากมองเธอไม่มีใครสนใจเธอบางทีนี่อาจเป็นธรรมทำไมมองไปที่เช่นสายตาที่ชื่นชอบเหมือนเธอเมื่อสำนักงานเต็มไปด้วยและในธุรกิจขนาดใหญ่ จะมีความงามมากยิ่งขึ้นในศูนย์ที่สำนักงานของพวกเขาตั้งอยู่ตัวเลขเพรียวบางความสูงสูงชุดอย่างเป็นทางการแต่งหน้าธุรกิจแว่นตาแคบกระเป๋าเอกสาร ขึ้นและลงและไม่มีใครใส่ใจเกี่ยวกับเล็กๆน้อยๆเมาส์สีเทาผู้จัดการสำนักงานของลิซ่า มันไม่ใช่ว่าลิซ่าไม่ได้สวยเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นเธอแค่ไม่เด่นความสูงสั้นลักษณะที่แสดงออกผมสีน้ำตาลยาวปานกลางตาสีเทาไม่ใหญ่หรือเล็ก การผ่าตัดศัลยกรรมจมูกทุกอย่างปกติเธอเป็นคนธรรมดาทั้งหมดจากบนจรดเท้า จ้องมองเพื่อนร่วมงานของเธอรวมทั้งผู้ชายร่อนมากกว่าเธอโดยไม่หยุดหรือระเหยบุคคลของเธอไม่น่าสนใจพอสำหรับทุกคน อย่างไรก็ตามลิซ่าจึงไม่สามารถถูกแทนได้เธอทำกาแฟที่ดีที่สุดเธออย่างรอบคอบและระมัดระวังตรวจสอบความพร้อมของเครื่องเคียอาจจะมาจาก เพราะคุณภาพทางธุรกิจของลิซ่าเพื่อนร่วมงานของเธอไม่ลืมชื่อของเธอและในหลักการจาก ภาพยนตร์ที่ชื่นชอบของลิซ่าเป็นตลกมากที่สุดที่มีเสน่ห์และน่าสนใจนาเดียคลิวาที่มีชีวิตชีวาและมีพลังดูเหมือนจะลิซ่าจะเป็นจิตวิญญาณเครือญาติและมีขอบเขต มากกว่าสิ่งอื่นใดลิซ่าฝันว่าทุกคนจะสังเกตเห็นเธอวันหนึ่งให้ความสนใจกับเธอชื่นชมเธออุทานทำไมเราไม่สังเกตเห็นความงามดังกล่าวก่อน แน่นอนลิซ่าพูดเกินจริงแต่ความฝันยังคงเป็นความฝันยนต์นอกเวลาที่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงสำหรับปีนี้ตั้งแต่เธอมาทำงานที่บริษัทนี้ หลังจากแจกกาแฟให้กับทุกคนที่กระหายน้ำลิซ่ากำลังเดินไปทางซอกที่เรียกว่าสำนักงานของเธอเมื่อประตูไปที่ห้องสำนักงานเปิดและเป็นผู้หนึ่งที่ในความเป็นจริงเป็นสาเหตุของการถอนหายใจและ ความเสียใจของลิซ่าคนที่เธอต้องการความสนใจมากที่สุดคือเจ้านายเอฟเจนี่ยูริวิท26 ปีเขาเป็นเพียง4 ปีเก่ากว่าลิซ่าและได้ประสบความสำเร็จแล้วมากหนึ่งในผู้ถือหุ้นของบริษัทเป็นสมาชิกของคณะกรรมการผู้บริหารรับฟังความคิดเห็นของเขา เขาทำงานในสำนักงานใหญ่และผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาไม่เพียงแต่กลัวของเขาแต่พวก เขาดูเหมือนจะไม่แต่งงานแต่เขาไม่มีกิจการที่ทำงานกับใครแม้จะมีความงามที่ได้รับการยอมรับมากที่สุด คำถามคือคนอย่างลิซ่าหวังได้ยังไงและยังหัวใจไม่สามารถสั่งแต่จะรักและชื่นชม ไม่มีใครห้ามลิซ่าได้ ย้ายไม่ได้ยอมให้มองไปที่หญิงสาว ลิซ่าเดินออกจากการทำงานเพราะเธออาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียงและยังเป็นเพราะทางสปริงที่มีอยู่แล้วมาอย่างเต็มที่เป็นของตัวเองสภาพอากาศได้ดีและลิซ่า หลังจากซื้อไอติมฉันนั่งลงบนม้านั่ง เมื่อเผยให้เห็นจมูกกระเล็กๆของเธอกับดวงอาทิตย์ลิซ่าก็กระพริบตาเหมือนแมวจากรังสีอันอบอุ่นที่รักใคร่ทันทีที่ความคิดมาถึงเธอว่าชีวิตที่สวยงามเงาของใครบางคนที่ถูกปิดกั้นแสงแดด ไล่เปิดตาของเธอลิซ่าทันทีปิดตาของเธออีกครั้งและทันทีที่เปิดพวกเขาอีกครั้ง ไม่เธอไม่ได้จินตนาการเยฟเจนียูวิทเดินผ่านม้านั่งที่เธอนั่งอยู่ผมบลอนด์ตัวสูงกำลังเดินอยู่ข้างๆเขาเธอถือแขนสหายของเธอและยิ้มละม่อมที่เขา เอฟเจนี่ยูริวิทก็ยังยิ้มมันอาจจะเป็นครั้งแรกที่ลิซ่าได้เห็นเช่นการแสดงออกบนใบหน้าของเขา ขนาดใหญ่คุณสมบัติที่คมชัดเล็กน้อยของใบหน้าของเขานิ่มตาสีเทามองที่สหายของเขามีคอวอ กระเซิงลิซ่าก็ตระหนักว่านี่เป็นครั้งแรกที่เธอเคยเห็นรอยยิ้มของเจ้านายของเธอหัวใจของฉันปวดร้าวหวาน ยาวไปรอบๆโค้งและลิซ่ายังคงนั่งอยู่ดูเหมือนกับเธอว่าชีวิตของตัวเองได้ผ่านเธอโดยเด็กผู้หญิงที่สมบูรณ์ลืมเกี่ยวกับไอติมก็เริ่มที่จะละลายและลดลงมืด มันล้มลงบนเสื้อกันฝนสีเบจของลิซ่า ลดลงนี้กลายเป็นเฉาโชหยดสุดท้ายน้ำตาของความเจ็บปวดและความสิ้นหวังพุ่งจากสายตา ลิซ่าเอาผ้าเช็ดหน้าออกจากกระเป๋าของเธอและเช็ดใบหน้าของเธอแต่น้ำตาไม่ได้หยุดเธอไม่ต้องการที่จะดึงความสนใจให้กับตัวเองที่ทุกคนแต่เธอไม่สามารถหยุดร้องให้อย่างใดอย่างหนึ่งแต่คนรีบร้อนของตัวเอง ธุรกิจและไม่มีใครตามปกติให้ความสนใจกับสาวร้องไห้ ให้ขึ้นในทุกสิ่งที่ลิซ่าหยุดการถือครองกลับเธอร้องให้อย่างขมขื่นและเต็มที่ เธอสูญเสียการติดตามของเวลาและตื่นขึ้นมาเฉพาะเมื่อมือถูกวางไว้บนข้อศอกของเธออย่างรวดเร็วซับบวมจากน้ำตา ใบหน้าของเธอถูกปกคลุมด้วยผ้าเช็ดหน้าชื้นและลิซ่าเงยหน้าขึ้น ชายชราในเสื้อครึ่งมืดและหมวกเบเร่สีเขียวนั่งอยู่บนม้านั่งถัดจากเธอ มีขาตั้งแบบพกพาขนาดเล็กที่เคิ้งคนแปลกหน้าและในมือของเขาฟรีคนเก่าที่จัดขึ้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าพิเศษ โฟลเดอร์สำหรับอุปกรณ์ศิลปะผมหนีออกมาจากใต้หมวกเบเร่เป็นสีเทาสมบูรณ์และตาสีน้ำตาลจ้องหวงแหนจากใต้คิ้วสีขาว ลิซ่าคิดว่าตอนนี้ชายชราจะเริ่มถามเกี่ยวกับเหตุผลที่น้ำตาของเธอแต่เขากล่าวว่าสิ่งที่แตก ทุกอย่างจะเรียบร้อยจิตวิญญาณของคุณเป็นอย่างมากและสดใสและคุณกังวลเกี่ยวกับเปลือกนอกไม่จำเป็น ฉันไม่ได้กังวลเรื่องเปลือกนอกฉันกังวลว่าไม่มีใครสังเกตเห็นฉันลิซ่าตอบด้วยเสียงแหบๆด้วยน้ำตา ทำไมทุกคนต้องสังเกตเห็นคุณจำเป็นต้องสังเกตเห็นโดยคนคนเดียว แล้วเขาอยู่ไหนลิซ่าหัวเราะ เขาเป็นหนึ่งในหลายๆแต่คุณจะสามารถที่จะรับรู้เขา ถ้าไม่มีใครสังเกตเห็นทำไมเขาจะสังเกตเห็น หัวใจที่รักอย่างแท้จริงจะไม่ยังคงปิดและหูหนวกเขาจะรู้สึกถึงมัน ลิซ่าส่ายหัวของเธอและจ้องตรงไปข้างหน้าน้ำตาแห้งแต่เธอไม่อยากคิดถึงหน้าตาของเธอดูเป็นยังไงจากภายนอก ชายชราได้อย่างรวดเร็วตั้งค่าขาตั้งเอาออกแผ่นกระดาษจากโฟลเดอร์และการรักษาคอวอ มือรอยย่นประกายได้อย่างรวดเร็วและน้ำหนักมากกว่าชิ้นส่วนของกระดาษและหลังจาก ศิลปินวางภาพเสร็จแล้วในมือของลิซ่า คุณเองคุณเป็นเพียงเช่นนั้นและไม่มีอื่นๆสามารถเปรียบเทียบกับคุณสำหรับหัวใจที่รักดังนั้นไปให้พ้นความสิ้นหวังคนเก่าเสร็จแล้วเสียงดังถือขึ้นนิ้วชี้ของเขา ขณะที่ลิซ่ากำลังดูรูปว่าชายแก่ก็หายตัวไปเขาหายไปราวกับว่าเขาได้ระเหยการเข้าของทั้งหมดของเขากับเขาลิซ่ามองไปรอบๆชายชราไม่ได้มีเธอเสียใจมากที่เธอไม่ได้มีเวลาที่จะทำมัน ขอบคุณ ลิซ่าจ้องที่ภาพในความประหลาดใจมันเป็นจริงของเธอและในเวลาเดียวกันไม่ใช่เธอ เธอจริงๆมีตาลึกเช่นขนตายาวและคิ้วโค้งสวยงามเช่นหน้าผากที่ชัดเจนจริงเหรอ ริมฝีปากคุณยิ้มแบบนั้นแล้วผมคุณไหลแบบนั้นจริงๆเธอมีคอที่สง่างามและเช่นตำแหน่งหัวที่สวยงามหูอร่อยขนาดของโพเมโล อย่างระมัดระวังพับภาพลงในหลอดลิซ่าใส่ไว้ในถุงห่อมันแน่นและซ่อนไว้ในถุงขนาดใหญ่เธอจะแขวนภาพนี้บนผนังในห้องของเธอแม่และพ่อจะประหลาดใจเธอไม่รู้จักตัวเอง ผมเชื่อว่าผมได้พูดคุยกับศิลปินที่แปลกหากไม่ได้สำหรับหลักฐานวัสดุภาพ ลิซ่ากำลังจะลุกขึ้นและกลับบ้านเมื่อเธอได้ยินเสียงที่เพิ่มขึ้นและกรีดร้องกระโดดขึ้นเธอหันหัวของเธอในทิศทางของแหล่งที่มาของเสียงและเห็นเด็กผู้ชายผมสีดำวิ่งลงซอยบนสเก็ตบอร์ด 8เขาไม่สามารถหยุดตัวเองและกรีดร้องที่ด้านบนของเสียงของเขา ช่วยด้วยใครก็ได้หยุดฉันทีได้โปรด มีสยองขวัญและขอร้องในสายตาของเด็กได้เด็กผู้ชายที่มีขนาดเล็กไหลวิ่งตามเขาแต่ไม่มีการจัดการที่จะจับขึ้นกับสเก็ตหรือหยุดมัน หลังจากการประเมินสถานการณ์ลิซ่าตระหนักว่า เล่นสเก็ตจะบินลงเนินเขาไปทางถนนถ้าเด็กได้รับการดำเนินการปิดถนนก็สามารถจบมากไม่ดี มีเวลาที่จะคิดว่าไม่มีการนับได้ทำงานสำหรับวินาทีและลิซ่ารีบวิ่งไปที่สเก็ตวิ่งลิซ่ากระแทกเล่นสเก็ตอย่างแท้จริงจับเด็กที่ไหล่แต่เธอไม่ได้มีความแข็งแรงเพียงพอสเก็ตตัวเองรีบ ยิ่งไปกว่านั้นเด็กคนนั้นตกลงไปบนลิซ่าโดยไม่คำนวณความแข็งแรงของเธอหญิงสาวคนนี้ล้มลงอย่างงุ่มง่ามบนยางมะตอยตีศีรษะของเธออย่างเจ็บปวดบนขอบถนนและมือซ้ายของเธอบนยางมะตอยเด็กตกหลุมรักลิซ่าเธอ นิ่มระเบิดสำหรับเขาและเขาไม่ได้รับบาดเจ็บและลิซ่าหมดสติ ลิซ่าก็รู้สึกดีขึ้นวันต่อมาแรกของทั้งหมดที่พ่อแม่ของเธอได้รับอนุญาตให้เห็นเธอแม่ร้องไห้และพ่อตื่นเต้นลิซ่าไม่เคยเห็นพ่อของเธอวางเฉยและไม่สามารถพังเช่นนี้ ลิซ่าเธอไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยสักครั้งแล้วมันเกิดขึ้นกับคุณได้ยังไง ลิซ่ายิ้มด้วยริมฝีปากแห้งสีขาว บังเอิญดี พ่อฉันบ่นถูกกระทบกระแทกและแขนหักอย่างน้อยก็มีรอยแตก ชายหนุ่มคนหนึ่งมาจากหน่วยกู้ภัยพวกเขาจะให้รางวัลคุณไม่ได้ตามคำสั่งของหลักสูตรแต่ในระดับภูมิภาคของขวัญที่มีคุณค่าแม่ของฉันสะอื้น อย่าร้องให้แม่ผมเกือบจะสบายดีแล้วและสิ่งที่ฉันควรจะได้รับรางวัลฉันไม่อยากได้รางวัลเลยถ้าเขามาอีกครั้งบอกเขาว่าฉันจะไม่ยอมรับอะไรไม่มีของขวัญ โชคดีที่ตัวแทนจากหน่วยกู้ภัยไม่ปรากฏขึ้นอีกครั้งลิซ่าถูกปลดออก10 วันต่อมาพ่อแม่ของเธอไปเยี่ยมเธอทุกวันเด็กอีกอซึ่งลิซ่าได้รับการช่วยให้รอดก็มาพร้อมกับพ่อแม่ของเขาด้วย ไม่มีใครเคยมาทำงานหรือแม้กระทั่งเรียก ทันทีที่ลิซ่ากลับถึงบ้านสิ่งแรกที่เธอทำคือแขวนภาพบนผนัง ลิซ่าอยู่ในการลาป่วยตลอดทั้งเดือนแพทย์กำลังรอสำหรับการแตกหักในการรักษาอย่างถูกหญิงสาวที่ปรากฏตัวในที่ทำงานเฉพาะในช่วงปลายเดือนมิถุนายน นั่นคือจุดเริ่มต้นที่แปลกประหลาด บทที่2มันเป็นตอนเช้าที่สวยงามชนิดที่เกิดขึ้นเฉพาะในเดือนมิถุนายนเมื่อฤดูร้อนที่มีอยู่แล้วในเต็มแกว่งแต่คุณรู้ว่ายังคงมีจำนวนนกนางแอ่นถูกวงในท้องฟ้าสีฟ้าเมฆหิมะสีขาวขนาดเล็กเพียง พวกเขาตกแต่งท้องฟ้าโดยไม่ต้องมีแนวโน้มลดลงของฝนยังแม้จะเป็นช่วงต้นๆแต่ก็อบอุ่นและแดดจ้าและถึงแม้ว่าจะเป็นวันจันทร์ที่โลกทั้งโลกดูเหมือนจะชื่นชมยินดี ลิซ่าทำงานให้กับบริษัทมานานกว่าปีและรู้ว่าในความร้อนในช่วงฤดูร้อนการแต่งกายจะถูกยะสิ่งที่สำคัญคือเสื้อผ้าที่ยังคงมองเพียงพอ หรือไม่ เนื่องจากการสิ้นสุดของการลาป่วยของเธอลิซ่าซื้อคู่ของชุดแสงน่ารักสีขาวที่มีการพิมพ์สีเขียว วันนี้เธอเลือกชุดแรกก็ลำบากในช่วงฤดูร้อนมากขึ้นและเจริญตา สิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจเริ่มเกิดขึ้นแล้วที่ทางเข้าศูนย์ธุรกิจเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหนุ่มคนหนึ่งที่มักจะแทบจะไม่มองไปที่ลิซ่าศึกษาผ่านของเธอเป็นเวลานานและในรายละเอียดในวันนี้ แล้วทำไมคุณถึงไม่ปรากฏตัวที่บริการนานนักคุณไซนิซิน่า เขายกคิ้วมองอย่างสนุกสนานที่ลิซ่ามันเป็นวันหยุดที่ยาวนานจริงๆในบริษัทของคุณบางทีฉันควรไปด้วย คุณสามารถไปมากกว่าลิซ่าตอบในความสับสนไม่เข้าใจสิ่งที่ชนิดของการบินได้กัดผู้ชายคนนี้ปกติเขาแทบจะไม่มองขึ้นมาจากแผ่นจารึกแต่ผมกำลังลาป่วยแขนฉันหักคุณก็รู้ ไอคนที่แต่งตัวประหลาดคลิกลิ้นของเขาช้ากลับผ่านเป็นไงบ้าง มันออกมาจากสีฟ้าจริงๆขอผ่านได้ไหมไม่งั้นฉันจะสาย คนที่แต่งตัวประหลาดอย่างไม่เต็มใจส่งผ่านไปยังลิซ่ามองหลังจากที่เธอและถอนหายใจอะ ลิซ่าแทบจะไม่ได้เข้าออฟฟิศเมื่อเธอมาเผชิญหน้ากับโอเลสยาเธอเป็นเพียงแค่เดินออกไปจากเครื่องชงกาแฟถือสองถ้วยในมือของเธอสำหรับตัวเองแอร์ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่อบอุ่น